สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบอย ประสิทธิพงศ์ครับ
ผมวุฒิวงศ์เสริญครับ
ผมประยูร ลิมาหุตาเสรณีครับ
วันนี้รายการ BOYD WUT ขุดมาแชร์นะครับ มาอะไรครับคุณวุฒิ
มาด้วยหัวข้ออะไรฮะ
ไม่
มาด้วยหัวข้ออะไร
หมายถึงว่า วันนี้เราจะผมว่ารายการ BOYD WUT ขุดมาแชร์ยังอยู่ด้วยกันกับที่นี่ครับ Soul Food Ministry สถานีเติมพลังชีวิตของคุณอิ่มมาเติมพลังชีวิตด้วยกันวันนี้อยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับว่า
ครับ
เราจะทำอย่างไรที่จะไม่ตัดสินคนอื่น
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่คริสเตียนเราเนี่ยพอเราเข้าไปอยู่ในความเชื่อแล้วเนี่ยเราก็จะมีกฎเกณฑ์มีหลายๆเรื่องที่ต้องทำตามพระคัมภีร์แล้วบางครั้งเนี่ย
อดไม่ได้อดไม่ได้ที่จะตัดสิน
ไอสิ่งที่เราทำปุ๊บเราก็จะบอกว่าเราก็ชอบเป็นนักตัดสิน
ไม่พอเขาไม่ทำแบบที่เราทำ
ครับ
เราก็
ผิด
หรือว่าบางทีเราก็ไม่ทำแบบนี้เหมือนกันนะแต่อ้าวนี่ไม่ตรงตามข้อคัมภีร์ตัดสินซะเลย
เพชร
คือเราบอกว่าเรายังทำไม่ได้นะแล้วก็ไปตัดสินคนอื่น
เรายังไม่ได้เลย
ครับ
นึกว่าประเด็นเนี่ยเป็นยังเราอาจจะเคยแตะเรื่องนี้ไปนิดหน่อยว่าเราจะไม่ตัดสินคนอื่นเนี่ยหนึ่งว่าการตัดสินเนี่ยผมจำได้ว่ามี EP นึงที่เราทำไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับว่า เราจะต้องรู้ว่าบริบทของเราคือคนที่ตัดสินคือพระเจ้าเท่านั้นแต่
ใช่
เมน
มันอดใจไม่ได้ในเรื่องนี้การตัดสินเนี่ยมีพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้อย่างไรพระเยซูทำอย่างไรให้เราครับ
ครับ
เป็นตัวอย่างบ้าง
โอ้ เรารู้อยู่แล้วอะนะว่าพระคัมภีร์บอกอย่าตัดสินเขาเพื่อท่านจะไม่ถูกพิพากษา
พี่บอยหาวง่วงครับตัดลบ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 ติดลบครับ
เฮ้ยหา ไม่ติดลบไม่ติดลบไม่ติดลบ
ไม่ตัดสินผมครับอาจารย์
ไม่ติดลบ เขาไม่ได้ตัดสินเขากำลังบอกผมที่หันมาทางนี้
ถ้าพี่บอยเป็นนักมวยพี่บอยเป็น boxing แบบว่าบอย fighter แบบหลบหลังเชือกได้เลยครับเนี่ยอาจารย์ก็เป็นนักมวยมาก่อนนะฮะ
ไม่
โอ้
เพราะฉะนั้นจำไว้ได้เลยห้ามตัดสินคนอื่น
ฮะ
ทำไมห้ามตัดสินใช่ไหม เหตุผลก็คืออย่างน้อยสองอย่าง
หนึ่ง
หนึ่งเราไม่ได้เป็นผู้พิพากษา
อืม
เราไม่ได้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ตัดสินเนี่ยว่างั้นเถอะเพราะถ้าเป็นผู้พิพากษาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินนะฮะสองเราไม่รู้จักเขาจริง
ครับ
สิ่งที่เขาทำคุณรู้ได้ไงว่ามันมาจากอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นแต่เราชอบตัดสิน เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
เหตุผลเดียว
คือ
เพราะเราพาตัวเองออกจากพระคุณของพระเจ้ากลับเข้าไปในพระบัญญัติ
โอ้โหนี่เรื่องนี้ยาวยาวเลยครับนี่เรื่อง
ยิ่งยากเข้าไปใหญ่
ยาวสิ
นี้
ฮะ
ใช่ไหมคือการตัดสินต้องอาศัยอะไรอาศัยกฎถูกเปล่า
อือฮึ
ถ้าไม่มีกฎเราก็ไม่ตัดสิน
อา
แต่เราพาตัวเราเองกลับเข้าไปในกฎแล้วเอากฎมาวัด
อา
เมื่อกี้นี้หาวนี่หว่าผิดนะโต
เออใช่ๆๆๆๆ
ออกรายการนี้หาวได้ยังไงเห็นไหมฮะ
แต่เขาไม่ได้หาวแบบนี้เขาทำแบบ รู้เลยว่าหาว
ใช่ไหมฮะแล้วคุณวุฒิก็เลยไปเปิดเผยว่าหาว
เออ
เพราะเราเห็นไหมเราเอากฎเกณฑ์ใส่เข้าไปแต่พระเจ้าเนี่ยพาเราออกจากกฎเกณฑ์
ไปอยู่ในพระคุณของพระเจ้า
เมื่อมาอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับท่านทั้งหลายอย่าไปตัดสินคนเพราะว่าเราใช้พระบัญญัติพาตัวเองกลับเข้ามาในพระคุณครับ
อืม
เพื่อเราจะได้ไม่เอาพระบัญญัติมาใช้กับทั้งตัวเขาและตัวเอง
อืมเ
อือฮึ
เพราะการตัดสินตัวเองก็ผิดนะ
พราะว่า พระเจ้าไม่ตัดสินเรา
ไม่ตัดสินจ้ะ
เรายัง
พระเจ้าตัดสินเราในวันสุดท้ายฮะ
ใช่
คือ
ใช่ๆๆ
ผมเอาคะแนนได้ไหมครับ
พระองค์ ไม่ได้เลยในวันสุดท้ายพระองค์ตัดสินเราผ่านทางพระเยซูคริสต์
พระคุณ
ผมสะใจมากครับอาจารย์
พระคุณ อะไรกัน
เออ
ยังจะบอกว่าพระเจ้าจะตัดสินแต่ไม่พระเจ้าตัดสินเราผ่านทางพระเยซูคริสต์
นั่นน่ะสิ อะไรเนี่ยคุณวุฒิ
อ่าน
<chuckles>
โรมบทที่8ข้อ1อ่านครั้งที่แล้วอ่านไป
โรมบทที่ 8ข้อ
EP หนึ่งผมจำได้อ่านข้อนี้แล้วอ่านใหม่ บอยฟังดีๆบอยฟังดีๆ
ว่าครับ
โรมบทที่ 8
โรมบทที่8ข้อ1 เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์
เข้าใจไหมครับ
ครับผมอันนี้น่าจะเป็น EP แรกของเราเลยฮะ
ไม่รู้ละอันเนี้ยเคยอ่านแล้วอะใน EP ไหนก็ไม่รู้ว่าเพราะฉะนั้นเห็นไหมเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่มีการลงโทษแปลว่าไม่มีการตัดสิน
เอเมน
ถ้าตัดสินลงโทษมันมาจากการตัดสินว่าคุณผิด
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินเพราะว่าเราพาตัวเองเข้าไปในกรอบพระบัญญัติ ทำไมรู้ไหมฮะเพราะคริสตจักรทุกวันนี้ ตั้งกฎขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
อืมใช่ใช่ใช่
พอคุณมาโบสถ์ปั๊บคุณเป็นสมาชิกโบสถ์ปั๊บหนึ่งคุณต้องมาให้ทัน10 โมง แล้วบอยไปสายตลอด
บอกผมมาบอกผม
ผมไม่เคยสายเลยครับอาจารย์
ตื่นสาย ไม่สายก็อยู่หน้าจออยู่หน้าจอ
มีแค่ไม่ไป
ไม่เอาโอ้ยิ่งไม่ไปยิ่งเอาถ้าไม่ไป 3 ครั้งตัดสิทธิ์
ไม่ นานๆทีนานๆทีอาจารย์ฮะ
อ๋อนานๆทีนานๆทีเห็นไหมเรามีกฎเกณฑ์อย่างงู้นโบสถ์ต้องอย่างนี้นะมาโบสถ์ต้องไว้ผมอย่างนั้นนะผู้ชายห้ามเจาะหูนะ
แต่สำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนนะอาจารย์ผมก็จะได้ยินเสมอว่าแบบเออไม่อยากกลับไปโบสถ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวก็ถามอีกหายไปไหนตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม ครับ กฎเยอะแยะ
ผมเคยเล่นตลกตลกฮะบอกว่าบางที
เดี๋ยวก่อนหัวเราะได้ไหม
ได้ครับ
ไม่
เป็นถึงว่าผมเคยปรับเวลาสอนบอกว่าบางทีเราอะไปใส่ใจกับเรื่องที่
จะพี
คือเรากับพีว่าคนนี้ไม่มาโบสถ์
อืม
แล้วเราไม่เคยติดตามคือผมจะพูดว่าสมาชิกภาพบางทีเราไปตัดสินเขาเพราะเขาไม่มาโบสถ์เราไม่เคยถามเขาไปไหนบางทีเราเป็นห่วงเขากลับมาไปไหนมา
อืม อืม
ไม่มาโบสถ์บาปรู้ไหม
ครับ
อืม
เขาบอกว่า แม่ตาย
อืม
คือจริงๆเราไม่รู้แล้วว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเขาไม่มาบอกว่า
เขาเจออะไรบ้าง
แม่เขาป่วยหนัก
ใช่
คริสตจักรไม่เคยไปเยี่ยมผมถึงบอกว่าบางทีเราไปตัดสินเขาแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรความจริง
ใช่ ผมจะใช้วิธีคิดอย่างนี้เสมอเลยเวลา พวกโดนคนแซงหรือคนบีบแตรใส่อะไรเงี้ยเอา
อืมอืม
โอ้นี่พี่พูดกับผมปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
เพราะว่านี่คือเรื่องที่ผมจี้สุดคือ
<laughs>
อ๋อจริงเหรอ
คนแซงกับบีบแตรใส่เนี่ย
คือพี่จะคิดงี้ฮะ หนึ่งเขาอาจจะปวดอึ เขาต้องรีบขับกลับบ้าน
<laughs> เอาคิดจากเราก่อนเลยฮะ
เข้าห้องน้ำ ใช่คิดจากเราก่อน
อืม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 
สองพ่อ
เพราะเราสองคนเนี่ยไปพูดโปะ
พวกพ่อแม่เขาอาจจะอยู่ในอันตรายแล้วรีบต้องรีบกลับไปดูแล
บ่อย
อืม
หรือว่าลูกเขาอะไรเงี้ยพอเราคิดงี้ปุ๊บเราก็จะไม่โกรธเขาละ
อืม
อืม
ก็เป็นความคิดที่ดีครับมันใช้ได้เลยฮะเ
ถูกไหมครับ
อืม
พราะว่าเอามาปฏิบัติเพื่อที่จะ อะไรอะกีดกันตัวเองไม่ให้ไปพิพากษาเขาไง
อืม
ก็ดี
บอกว่าน้องผมคนหนึ่งจริงๆเขาอยากมาเจอพี่บอยด้วยน้องที่บอกว่าที่บอกเขาต้องฟอกไตอ่ะแล้วก็เพลงของพี่ทำให้เขาไม่ฆ่าตัวตายอ่ะ
อืม อ๋อ ฮะ อืมอืม
บอกว่าเราขึ้นรถไปด้วยกันแล้วก็มีรถมีบีบแตรใส่เรา บอกพี่เขาแบบเตียขอบคุณเราพี่ <laughs> ทุกคนเราก็หัวเราะได้แล้วก็ข้ามได้แล้วก็ไม่ต้องไปโมโหเขา
ใช่ใช่ใช่
ครับผมงั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเข้าใจความจริงอย่างนี้ว่า พระเจ้าไม่ได้ให้เรามา คอยจับผิดคนอื่น
อืม
วันการที่เราจะไม่ตัดสินเขาเราต้องไม่คอยจับผิดคนอื่น
อืม
ทีนี้คนมันก็คือคนนะ
อือฮึ
มีจำกัด
มีพลาดอยู่แล้วมีพลาดนะ
มีพลาดมีผิดดังนั้นเวลาเขาผิดพลาดแล้วเราทำไมเรารับรู้ว่าเขาผิดพลาดและจุดที่เขาผิดพลาดสิ่งที่เข้ามาในสมองของเราคืออย่าถามว่าทำไมคุณทำผิดอย่างนี้อย่าถาม
อืมอืม
แต่ถามว่าเราจะช่วยให้เขาทำให้ถูกได้ยังไง
อืม
ครับผม
ใช่
นั่นต่างหาก
ใช่
ในที่สุดเราก็จะไม่ไปพิพากษาเขาแต่เราจะเห็นว่าโอ้คนนี้เราจะ
ใช่
เป็นพระพรให้กับเขาที่ตรงไหนที่ใช่ จำได้ไหมเหมือนกับคนขอทานเข้ามาหาเปโตรในกิจการบทที่3แล้วขอตังค์แต่เปโตรมองเขาแล้วบอกมองผมแล้วก็เปโตรไม่ได้ให้ตังค์
ผมมีตังค์เหรอไม่มีผมไม่มี
เงินและทองเราไม่มีแล้วเปโตรช่วยเขาเดินได้
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนเรานะมันมีข้อบกพร่องอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเมื่อเราเห็นจุดบกพร่องของเขาเราถามตัวเองว่าเราจะช่วยเขายังไง
อืม
ไม่ใช่เอะอะไรก็คุณทำอย่างนี้ทำไม
อืม
คุณทำอย่างนี้ทำไม
อีก
อะไรทำให้คุณทำอย่างนี้ไม่ใช่
อีกอันหนึ่งที่ผมใช้เป็น ทำให้ตัวเองแบบไม่ต้องไปเกินเส้นอะนะฮะก็คือว่า อย่าไปอยากรู้เลยว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นอะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้อะไรเงี้ยเออ
ครับครับ
พอไม่อยากรู้ปุ๊บมันก็
ก็ช่
ไม่ต้องการคำตอบไม่ต้องการคำตอบ
วย ทำให้เราไม่ไปพิพากษาเขาถูกนะสำคัญ
อืมอืม
ผมว่าโทษนะครับ ก่อนที่จะรู้ว่านะผมว่าเราไม่ต้องรู้เรื่องเขาเยอะที่สุดดีกว่า
ใช่ไม่ต้องพยายามเข้าใจทุกอย่างในโลกอะผมคิดงั้นนะฮะ
คือได้ไหมครับถึงว่า
ได้
แนวคิดผมมันถือว่าบางทีเราพอเรารู้เรื่องคนอื่นเยอะเราก็ต้องจะแบบคิดว่าทำไมเขาทำไม
ได้
อืม
อย่างนั้นอย่างนี้
ครับครับ
ก็คือไม่รู้เรื่องเลยซะดีกว่า
แล้ว คือไอ้กันไม่รู้
ไม่ใช่ไม่รู้นะแค่ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าใจเขาอะ
ไม่ใช่วิสัยของเราอยู่แล้ว
อืม
<chuckles> เพราะว่าเราเป็นพวกอยากรู้ว่าเรากินผลไม้นั้นไป
เราอยากรู้ ใช่ใช่ไหมเราอยากรู้อยู่แล้วแต่เมื่อเรารู้แล้วเราตอบสนองยังไงต่างหาก
อืม
ให้เราตอบสนองในเชิงสร้างสรรค์โดยมีตัวเองเป็นคำตอบว่าเราจะช่วยเขายังไง
อืม
ถ้าเราช่วยเขาไม่ได้เราแต่เราใจยังอยากช่วยเราก็ดูว่าสองคนข้างๆผมวุฒิจะช่วยเขาได้ไหมบอยจะช่วยเขาได้ไหมคนไหนจะช่วยเขาได้ดีกว่า
ครับผม
อ่า
กัน เราก็ติดต่อเราก็ช่วยแค่นั้นนะครับเราก็หลุดจากกรอบของการตัดสินคนได้
ตัดสิน
อืม
แล้วเราจะเป็นพรฮะ
เอเมน
และคนอยากจะให้เราอยู่ใกล้
อืม
ไม่ใช่อยากจะอยู่ใกล้เราเท่านั้นนะฮะอยากให้เราอยู่ใกล้
อืม
อืม
ไม่ใช่เราเข้าไปวงไหนวงแตกหมดเลยเฮ้ยประยูนมาแล้วเฮ้ยเงียบเลยหุบปากเลยทุกคนมา
อืม อืม
เราก็จะเข้าไปเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยมันผิดปกติละ
อืม
มาเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับให้เราเป็นพรไม่ตัดสินคนอื่นเป็นอย่างแน่นอนอ่านพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง
อืม ครับ
โรมบทที่15ข้อที่1
โรมบทที่15ข้อ1ไปนะครับโรมบทที่ 15ข้อ 1พวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคนที่อ่อนแอไม่ควรทำตามความพอใจของตัวเอง
ครับ ครับ เพื่อ ข้อ2
เราทุกคนจงทำให้เพื่อนบ้านพอใจ
เพื่อ
เพื่อประโยชน์ในการเสริมสร้างความเชื่อของเขา
อ้าวย้อนกลับมาอ่านข้อ13บทที่14ข้อ13
ดังนั้น อย่าให้เรากล่าวโทษกันและกันอีกเลย
อืม
แต่จงตัดสินใจดีกว่าว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้พี่น้องสะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางของเขา
พอละเพราะฉะนั้นอย่าให้เรากล่าวโทษกันและกันอีกเลย
อืม อืม อาเมน
อีกเลย
อาเมน
นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนสูงหรือคะแนนต่ำไม่สำคัญแล้ว
ไม่สำคัญ
เอเมน
แต่ผมได้สักกี่คะแนนครับอาจารย์ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
นะ เขาหลอกให้ผมตัดสินเขานะ
เออ
เพื่อจะสรุปให้คะแนนเขาเนี่ย
เออ
เอาไปเต็มเลย
บอกว่า
<laughs> นะครับ อย่าให้เรากล่าวโทษกันและกันอีกเลยเชื่อเถอะนะครับเชื่อพระคัมภีร์และเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับนะขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆและจริงๆแล้วเรื่องนี้โยงไปถึงอะไรรู้ไหมครับที่คุณบอยพูดบ่อยๆคือความรัก
อืม
ความรักทำให้เราไม่กล่าวโทษเขา
อืม
ผมมีลูกแล้วลูกผมโตแล้วตอนนี้ตอนที่เขาเป็นเด็กนะเขาทำผิดตลอด
คนไหนครับ
ทั้งสองคนเลย แต่เราทำไมตัดสินเขาไหมไม่
ไม่
อืม
พอเราเห็นเขาทำผิดเราก็จะหาวิธีสอนยังไงที่เขาจะไม่ทำผิดเรื่องนี้อีกใช่ไหมตลอดเวลาจนกระทั่งวันนี้เขาโตแล้วลูกผม 40กว่าแล้ว
อืม อืม
40กว่าปีที่ผ่านมาถามว่าเขาทำผิดเยอะไหมเยอะมากในสายตาของเราแต่ถามว่าเราตัดสินเขาไหมไม่สักครั้งเดียว
อืม
นะ
อืมอืม
บอกจากพระคัมภีร์ที่อาจารย์แนะนำมาคือบทที่15ข้อ1บอกว่าควรจะอดทนต่อคนที่เพราะว่าคนที่เขาทำที่เราต้อง
อดทนฮะ บกพร่องอะ
ตัดสินเนี่ยเพราะว่าเขาบกพร่อง
บกพร่องใช่
งั้นเราถ้าเราไม่ยังไม่ผิดพลาดอะไรเราก็ต้องอดทนกับเขา
ค่ะ
โห ยากไหมพี่
ยากใช่ไหมตอนนี้คือยากมากสำหรับผมเพราะว่า
ที่จะลืมตาเหรอ
ใช่ครับอาจารย์
<laughs> เมื่อกี้ระหว่างนั้นผมขอฟ้องเขาหาวอีกรอบแล้วครับ
<laughs> ผมก็เลยคิดว่า ตอบครั้งหน้าอาจจะต้อง5ตอนนี้อาจจะแบบแม็กซ์
อ่าฮะ
เพราะว่า
6แล้วไม่ไหวแล้ว
มันเริ่มจะงีบ
โอเค
ไม่หมายถึงว่าอาจจะเพราะกินข้าวมาก็ได้ฮะ
ได้ครับพี่
หรือไม่ก็ต้องไม่กินข้าวอ่ะ
ไม่น่าจะรอดสำหรับผมกับอาจารย์ประยูร
ใช่ไหม เพราะถ้ากินปุ๊บพี่จะแบบ ฟืดเลยค่อยๆลงเหวเลย ฮะ
ได้พี่แต่ว่ามีช่วงพี่พีคขึ้นมาตอนพี่ได้คะแนนเยอะนะพี่
<laughs> ต้องหาอะไรมาล่อหน่อย
<laughs> ก็เนี่ยก็คือบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราตัดสินคนอื่นมากเกินไป
ฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องเรียกกลับมา ถ้าตามบางทีตอนนี้ถ้าเราอดทนกับเขา
ใช่
ด้วยความรักก็คือกลับมาที่ความรักของพระเจ้าแล้วเราจะรู้ว่าในการอดทนเนี่ยก็คือสิ่งที่ในข้อ14เมื่อกี้บอกว่า อะไรนะครับบทที่14ข้อที่ 13บอกว่า
13
คือเราต้องไม่กล่าวโทษกันอะเพราะบางครั้งเขาผิดพลาดอะเราก็
ใช่ ก็พระเจ้าให้อภัยเราแล้วแล้วเรายังไปนั่นอีกใช่ไหมแต่ยากมากเลยอ่ะ
อืม ครับ
พูดตามตรง
จริง
อืม
คือปัญหาที่ยากเพราะว่าอาจจะเนื่องจากสิ่งที่เขาทำหรือข้อบกพร่องของเขานะครับส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายกับเรา
อืมอืม
จริงๆผมว่าผมอะตอนนี้ประเทศเรากำลังอยู่ในบทเรียนของอันนึงที่เกี่ยวข้องกับ Generation นะครับแล้วก็มีคริสตจักร Heart of God มาผมบอกว่าผมก็ตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบสถ์เขาทุ่มเทให้กับเด็กๆเนี่ย
อืม
เยอะมากเลย
ครับ
แต่ผมก็ถามลูกอาจารย์ประยูรเนี่ยถามน้องแพทที่ไปว่าจริงๆพี่ตั้งคำถามนะว่าพวกเราเองเนี่ยอาจจะบางทีรู้สึกว่า ในการทุ่มเทให้เด็กบางคนเนี่ยแล้วเด็กก็ไม่ได้ผลตอบกลับมา
เห็นคุณค่าตรงนั้น
แต่ว่าถึงบอกว่าแต่เราอ่ะเห็นคำพยานในเทปวิดีโอเขาเนี่ย
ครับ
เป็นพอประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็ผมก็เลยคุยกับน้องแพทว่ามันมีที่ไม่ประสบความสำเร็จไหมน้องแพทก็เล่าให้ฟังลูกอาจารย์ประยุนบอกว่า ก็มี section นี้แล้วผมบอกว่าบางเรื่องเนี่ยเพราะว่ามันมีผลเสียหายเยอะแยะไปหมดไง
อืม
ใช่
เราก็เลยไม่กล้าที่จะ ให้อภัย
อา
แล้วบางเรื่องเนี่ยยิ่งมันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่เราต้องลงทุนไปอ่ะ
ครับ
มันก็จะแบบยากมากที่จะให้อภัยหรืออดทนนะครับ
อือฮึอือฮึ
เราก็เลยต้องอยู่ในกระบวนการที่จะถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ยากมากที่เราจะพาเขากลับไปอยู่ในจุดที่ต้องอยู่หรือพาเขากลับสู่สภาพเดิมอ่ะมันยากจริงครับอาจารย์ แนะนำยังไงดีครับ
ผมคิดว่ายังไงเราไม่มีทางลัดอื่น
อืม
นอกจากเราจะ คิดถึงพระคุณที่เราได้รับจากพระเจ้า
อืม
จำได้ไหมครับอ้าวพลิกมาดูคำสอนเรื่องการให้อภัยที่วุฒิพูดถึงในมัทธิวบทที่18ที่พระเยซูมีรายละเอียดพูดถึงระหว่างทาสด้วยกันสองคน
ครับ
ใช่ไหมฮะมีเจ้านายก็ยกให้อภัย
คนหนึ่งให้อภัยไปเลย
แล้วก็ทาสเขาก็ได้รับอภัยเสร็จแล้วพอมาเจอเพื่อนทาสที่เป็นหนี้เขานิดหน่อยเขาไม่ให้อภัยและตรงนี้แหละครับ
ทาสไม่ให้อภัยฮะ
ในข้อที่21เป็นต้นไปนะครับมัทธิวบทที่18เห็นไหมฮะ พอมาถึงไอ้ตรง ข้อที่28ลองอ่านตั้งแต่ข้อที่28จนกระทั่งถึงข้อ35ใช่ไหมอาจารย์วุฒิ
ครับมัทธิวบทที่18ข้อ28ถึง35ครับ แต่เมื่อทาสคนนั้นออกไปพบกับคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนทาสด้วยกัน ที่เป็นหนี้เขาอยู่100เดนาริอันเขาก็จับคนนั้นบีบคอบอกว่าแกต้องใช้หนี้ให้ข้า
อืมอืม
เพื่อนทาสคนนั้นจึงกราบลงอ้อนวอนว่าขอผัดผ่อนแล้วข้าจะใช้ให้ แต่เขาไม่ยอมจึงนำทาสลูกหนี้นั้นไปขังคุกไว้จนกว่าจะสามารถใช้หนี้ได้ พวกเพื่อนทาสเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็เป็นทุกข์อย่างยิ่ง และนำเหตุการณ์ทั้งหมดไปกราบทูลเจ้าองค์นั้น ท่านจึงเรียกทาสนั้นมาตรัสว่าไอ้ข้าชั่วร้าย เรายกหนี้ให้เอ็งทั้งหมดก็เพราะเอ็งอ้อนวอนเราเอ็งควรจะเมตตาเพื่อนทาสด้วยกันเหมือนเราเมตตาเอ็งไม่ใช่หรือ แล้วเจ้าองค์นั้นก็กริ้ว จึงทรงมอบทาสคนนั้นไว้ให้เจ้านายที่ทรมาน จึงทรงมอบทาสคนนั้นไว้ให้เจ้านายที่ทรมานจนกว่าจะใช้หนี้หมด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทรงทำต่อพวกท่านอย่างนั้นถ้าพวกท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจของพวกท่าน
อืม
เพราะข้อความที่อาจารย์วุฒิอ่านไปคือ ให้เจ้าหน้าที่ทรมานไม่ใช่เจ้านายเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ทรมานจนกว่าจะใช้หนี้หมดแปลความว่าให้ยกโทษ
เอาครับ ครับ
ต่อคนที่ทำผิดด้วยใจกว้างขวางเห็นไหมฮะ
อืม
อือฮึ
ถ้าหากท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจของท่านนะครับ
อืม
ท่านก็จะโดนการลงโทษเหมือนกันแปลความว่าถูกตัดสินจากพระเจ้า
ผมอะ ใจผมอะฮะ อธิษฐานขอให้ผมยกโทษและทุกวันเลยครับอาจารย์
ยกโทษใครยกโทษตัวเอง
ยกโทษคนที่ทำไม่ดีกับผมครับ
ครับผม
ซึ่ง มันยังทำไม่ได้ครับอาจารย์เรียนตามตรงผมสารภาพนะครับว่าผมอธิษฐานทุก วันเลยว่านี่คืออยากให้พระเจ้าช่วยให้หน่อย
ผมถามนิดนึงได้ไหม
ครับผม
ว่าเมื่อเราทำไม่ได้เราจะทำอะไรกับเขาดีกว่านี้
ผมก็เลยไม่ทำอะไรครับผมก็เฉย
แล้วทำไมไม่ยกโทษให้เขาแล้วมันยากตรงไหนอะ
ๆก็ยกโทษไปครับหมายถึงว่า ไม่มันคำว่ายกโทษอ่ะมันพูดได้ครับอาจารย์แต่
ครับ
ใจไม่คิดอย่างนั้นนะใจไม่คิดอย่างนั้นจริง
คือการยกโทษเนี่ยเป็นเรื่องของใจเห็นไหมฮะว่าถ้าผู้ใดไม่
ๆฮะ
ยอม ยกโทษให้พี่น้องจากใจของพวกท่านจากใจ
คือคำว่ายกโทษของผมเนี่ย
ไม่ใช่จากปาก
ฮะคำว่ายกโทษของผมเนี่ยมันจะต้องเข้าไปแล้วคุยดีแล้วก็หวังดีกับเขาได้แต่ผมทำไม่ได้ครับอาจารย์
ครับ ครับ
นี่พูดจริงๆนะ
อ่ะ ถึงว่าพอถึงเรื่องเนี้ยผมคิดว่าเราต้องมาจำกัดนิดนึงว่าการยกโทษ ให้เนี่ยพี่บอยในมุมพี่บอยคือจะต้องกลับไปสู่สภาพเดิมทำงานด้วยกันยิ้มให้กันเป็นห่วงกันแต่ว่าในนัยยะหนึ่งของผมเนี่ยผมกำลังคิดว่าการยกโทษให้เนี่ย อาจจะหมายถึงแบบนี้ได้ไหมสมมติว่า
อยู่เฉยๆ
ผมกด คือว่าคืนดี
ไม่พูดถึง
เจอกันได้ ถึงว่าแต่ว่า
เจอกันได้ก็ยังไม่อยากเจอเลยฮะ
โอเคอันนี้ก็รู้พูดยากแต่ว่าผมคิดว่าเจอกันได้แต่ว่าร่วมงานเนี่ย ผมคิดว่าในกับบางคนเนี่ยถ้าไม่ร่วมงานกันเนี่ยมันจะมีผลดีมากกว่าเพราะว่าเขากับเราออกจากคนละ type เลย
ครับ
อย่างว่าผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยบางผมก็ถามว่าเป็นเรื่องนี้ผมก็มีนะในคริสเตียนด้วยกันเนี่ยผมก็ยกโทษให้
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าจะต้องร่วมงานกันถ้าเลือกไม่ได้ก็จะรู้ว่าบริบทของเราควรจะขนาดไหนกับงานนั้นๆแต่ว่าผมไม่รู้ว่าถูกผิดนะเดี๋ยวอาจารย์ประยูรช่วยด้วยนะฮะก็คือว่าแต่ว่าในบริบทของผมเนี่ยถ้าเลือกได้เราจะไม่ร่วมไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ทำงานกับเขาแบบเหมือนที่เคยทำอ่ะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายผมก็ต้องตัดสินเขาจริงๆเนี่ยไม่รู้เรื่องแบบนี้ผมคิดแบบนี้ถูกไหมครับ
อืม
แต่นี้ให้อภัยแล้วนะ
คือ ครับ ในมุมมองของคำว่ายกโทษแล้วก็ คืนดีกัน ปองดองกัน ไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไป ทำกิจกรรมลงทุนอะไรร่วมกันไม่ใช่ การที่ผมไม่ร่วมงานกับอาจารย์วุฒิไม่ได้แปลว่าผมเกลียดอาจารย์วุฒิ แต่
แต่ต้องร่วมงานกันนะฮะ
ผมรู้ว่าการที่เราไม่ร่วมงานกันในความคิดของผมว่ามันเป็นผลดีกับเราทั้งสองฝ่ายเพราะผมสิ่งที่ผมพูดจะไม่ไปทำร้ายจิตใจอาจารย์วุฒิ
อือฮึ อือฮึ
และเวลาเดียวกันผมไม่อยากจะรับคำพูดของอาจารย์ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีทางด้านจิตใจเห็นไหมฮะเพราะด้วยความฉลาด
อือฮึ
อืม
นะฮะที่เลือดยังเลี้ยงสมองอยู่ <laughs> เราก็สามารถสรุปได้ว่าเราจะไม่ร่วมงานกับคนนี้เพราะมีอีกเยอะแยะที่เป็นมิตรกับผมแล้วก็ไม่ได้เคยทะเลาะกันไม่เคยมีปัญหากันเลยแต่ผมก็ยังไม่ร่วมงานกับเขาเพราะว่าผมก็คิดอย่างที่แต่
อือฮึ
ก่อนหน้านั้นผมกับคุณผมไม่เข้าใจคุณไง
อืม
เวลานี้ได้ร่วมงานกันแล้วและเข้าใจคุณละคุณเป็นอย่างนี้
อืม
งั้นผมร่วมงานกับคุณไม่ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ไม่เป็นไรที่ผ่านมาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความเสียหายที่คุณกับผมเนี่ยมีความขัดแย้งกันนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ไหวแล้วล่ะพี่
ไม่
เดี๋ยวนะครับ
นะฮะ
นี่คือ
นี่คือต้องน้ำทาตานิดนึง
ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เราก็เลยแปลว่า ไม่ร่วมงานกันหรือแม้แต่ขอโทษครับไม่ไปทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยกันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะฉลาดเพื่อป้องกันการขัดแย้งเกิดขึ้น
แต่ ใช่
แต่ถึงกับขนาดว่ายังไม่อยากเจอหน้าอันนี้เรียกว่า
ถ้าอันนั้นเราชิงชังละเราเกลียดชังละ
อืม
เราต้อง
ยอมรับเลยครับอาจารย์
แก้ไขตัวเองละ
ครับก็ได้อธิษฐานหมายถึงว่าใส่ลงไปในรายการอธิษฐานทุกวัน
ทุกวัน
ว่า ขอให้รักเขาได้ขอให้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ ทำได้แค่พูดนะฮะอาจารย์
แต่เราต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าเรื่องนี้อย่าให้ไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นความชิงชังอยู่กับเรานาน
ยากเลยอาจารย์ถ้า ไม่รู้ทำไงดีอะฮะ
เคยถามตัวเองไว้ไหมว่าทำไมยาก
อืม
ก็สิ่งที่เขาทำอาจจะเจ็บมากครับมันรู้สึกว่ามันแบบ ปางตายเลยอ่ะมันก็แบบโหมันจะยังไงนะอะไรเงี้ย
ผมอยากให้คุณวุฒิช่วยอ่านให้คุณบอยฟัง
ครับ
นะครับตรงนี้ต้องลืมตาฟังเลยนะครับ1 ยอห์น บทที่3
1ยอห์นบทที่3
อ่านข้อ14และข้อ15
ข้อ14 และ15
คุณบอยต้องกระดิกหูฟังแล้วล่ะ
ครับผม
1ยอห์นบทที่3ข้อ14 15เรารู้ว่า เรา
พ้น
รู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว
ครับ
ก็เพราะเรารักพี่น้อง
รักพี่น้อง
อืม
ผู้ที่ไม่รักก็ยังอยู่ใน
ยังอยู่ในความตายเห็นไหม
ความตาย ผู้ที่เกลียดชังพี่น้อง
อืม
พี่น้องของตนก็เป็นผู้
ของตนก็เป็นผู้ฆ่าคน
และท่านก็รู้อยู่แล้วว่า
และพวกท่านก็รู้แล้วว่า ผู้ฆ่าคนนั้น
ไม่มี
ชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลย
โอ้โฮ
เฮ้
เอ้ยใจเย็น
ยอย่าพึ่ง
พี่ อันนี้กำลังหมายถึงพี่น้องในพระเยซูคริสต์ไหมครับ
พี่น้องในพระเยซูคริสต์
แล้วถ้าคนที่เราโกรธเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่ในพระเยซูล่ะ
หนักไปอีก
<chuckles>
อุตส่าห์หาทางช่วยแย่แล้ว
ช่วยไม่ได้แล้ว
อื
เพราะคนที่ไม่ได้อยู่ในพระเยซูยิ่งเราต้องไปช่วยเขาไงออกไปสั่งสอนคนทุกชาติที่ไม่รู้จักพระเยซูให้เป็นสาวกของเราโ
ม
โอเค
อ้โห
ผมว่าทุกอาทิตย์นะครับ
ตอนนี้สองคนนั่ง
ทุกครั้งนะครับอาจารย์
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องหน้ากากเสือ
ครั้งนี้มันเรื่องจิตใจแล้วล่ะเรื่องความรักของเราละกับใครบางคนที่อยู่ในใจคุณแล้วล่ะ
ครั้งนี้จะเป็นเรื่อง <chuckles> ใช่ ยากเลยใช่ครับอาจารย์
อย่าเพิ่งหงายอย่าเพิ่งหงาย
เราจะมีทางออกยังไงดีค่อยๆไป
ไม่มีทางออกแล้วเรื่องนี้ค่อยไม่ได้แล้วเพราะว่า ต้องรีบ
อื้อฮือ
ต้องทันที
ทำยังไงล่ะครับอาจารย์ทำไม่ได้อะ
บอกให้ ไปอดอาหาร อดอาหารอธิษฐานแล้วก็สื่อเรื่องนี้กับพระเจ้าให้พระเจ้าทำจิตของพวกในเรา
อืมอืม
ทำได้ครับ
อืม
แต่ไม่ยอมทำ
โอเค
เดี๋ยวจะ อธิษฐานอดอาหารเผื่อช่วยด้วยนะฮะ
โอเค
ก็
เฮ้ยจริงนะทำได้นะทำได้
ร่วมแล้วก็คือร่วมใจถึงว่าก็คือร่วมใจที่จะช่วยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็ขอพระเจ้าปลดปล่อยจากความรู้สึก
ใช่
ครับ
อะไรต่างๆครับผม
เขาเรียก ทั้งหมดที่มันท่วมท้นอยู่นะ ความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นก็เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าขอความรักของพระเจ้าจะทำให้จิตใจของเรามันเต็มด้วยสันติสุขของพระเจ้า
ใช่เพราะว่า DNA ตัวใหม่เนี่ยเป็น
ซึ่งมันก็ดีต่อเราเองด้วย
ใช่แล้ว DNA ตัวใหม่เป็นธรรมชาติที่ยกโทษครับ
ใช่
ไม่ยกโทษทำไม่เป็นเอาอย่างนี้เลยเราทำเป็นอย่างเดียวคือยกโทษ
อืม ครับผม
อาเมน
เอเมน
ดังๆหน่อย
เอเมน
เอเมน
บอกว่าวันนี้จากเรื่องที่เราตัดสินคนอื่นเนี่ย ลากมาจนถึงว่าการให้อภัยจงเป็น เขาเรียกเป็นวิถีหรือเป็นพันธุกรรมใหม่นี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนโดยพระเยซูนะ
ถูกต้องเลยครับผม ครับ
อืม
บอกว่าขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะต้องรู้ว่าพระคุณของพระเจ้าที่มาถึงเรานั้นจะทำให้เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าและให้อภัยคนอื่น
อืม
ครับ
อดทนต่อกันและกันให้มากเพื่อที่เขาจะเติบโตขึ้น
ครับผม ใช่
หยุดถามว่าทำไมแต่ถามว่าเราจะช่วยเขากลับขึ้นมาได้อย่างไร
ใช่
อืม
แต่ว่าในเรื่องนี้ตรงนี้มีคำตอบเลยว่าถ้าเป็นคนในความเชื่อเดียวกันในพระเยซูเป็นพี่น้องกันเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน
อืม อืม ไม่จำเป็น
แต่ว่าเพราะว่าเป็นการปกป้องให้เราไม่จะทะเลาะกัน
ครับ
หรือไม่ตัดสินกัน
เออ
นี่ก็เป็นเรื่องนึงที่เกิดขึ้น
ครับผม
ครับ
อืม
ครับผมยืนยันชัดเจนครับเรื่องนี้
จริงๆมีคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามอาจารย์ว่าแล้วเราจะมีบทสนทนากับพี่น้องของเราอย่างไรที่เราจะไม่ตัดสินเขาแล้วเราจะช่วยเขากลับมายืนอยู่บนทางของพระเจ้าได้ครับ
หลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือเวลามีปัญหาเราอย่าถามว่าทำไมคุณทำอย่างนี้
อืม
อย่าถามเรา จะถามว่าอะไร ทำให้ อะไรทำให้คุณทำอย่างนี้
อืม
เราอย่าไป ลงที่เขาอย่างเดียวแต่เราไปลงที่ตัวปัญหาว่าอะไรทำให้คุณทำอย่างนี้
อืม ปัญหา อืม
อืม
แล้วเรา ช่วยขจัดไอ้สิ่งนั้นออก
อืม
เขาก็จะไม่ทำอย่างนี้
อืม
อืม
แต่ถ้าเราไป ทำไมคุณทำอย่างนี้เพราะเราไปลงที่เขาละ
ทำไม
อืม
แต่เราไปลงที่ตัวปัญหาไม่ใช่ลงที่ตัวเขา
อืม
นั่นคือความจริงว่าหลายครั้ง
อืม
ครับ
เราตัดสินเพราะว่าเราตั้งใจจะลงไปที่ปัญหานั้นจริงๆ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
โอเคผมว่าเราต้องไปนะครับ
เลยนะครับ
ไป
มา เรานี้เราได้เวลานะครับ
ไม่ถึงเวลายังฮะ
ถึงเวลาและได้เวลา
ถึงแล้ว
อ๋อ
แล้วครับก็พวกเราคงจะต้องลา
โอเค
ตาสว่างเชียว
กันไปก่อน
ตาย
ไม่พี่บอยมีงานต่อด้วยครับ
ครับมา
ฮะ
แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ประยูรเสียสละเวลาอยู่กับพวกเราพี่บอยเองก็มีเวลา
ใช่ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ที่จะ ได้มาให้กำลังใจมาเติมอาหารให้พลังชีวิตของเรา
ใช่
Soul Food Ministry สถานีเติมพลังจนคุณอิ่มและถ้าทุกคนรู้สึกว่าไม่อิ่มในเรื่องไหนช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้แล้วก็เราจะทำเรื่องนั้นมาแบ่งปันในมุมมองของพวกเราทั้ง3 คนครับ
มาคุยกัน มาแบ่งปันกัน นะฮะ ครับผม ครับผม
วันนี้เรา 3 คนต้องลาไปก่อนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ครับสวัสดีคร
ไว้พบใหม่เทปหน้าสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บพระเจ้าอวยพรครับ